เรามาถึงแล้วนะคะ Gubei นี่ก็จะเป็นท่ารถบัสนะคะ Thank you. กว้างเนาะ3คนสบายๆเนี่ยมีโซฟาให้นั่งด้วย
Wow.
เรากำลังจะเดินขึ้นกำแพงเมืองจีนนะคะ จากโรงแรมเราเดินมานิดเดียวก็ถึงทางขึ้นแล้ว
เรากำลังจะไปขึ้นกำแพงเมืองจีนแล้ว
ไหวปะ
หนาว ไหว
สู้ไหม
สู้
อ่ะไป go go จากโรงแรมเดินมานิดเดียว เราก็จะเจอป้าย Simatai Great Wall ไปเลย ได้ยินเสียงน้ำแล้วมันฮิวใจมากเลยนะคะ ตอนนี้ให้เดินตรงไปค่ะ แล้วดูต้นหลิว สวยงามมาก กี่องศานะคะเมื่อกี้10วิพื้นเขาก็น่ารักนะดูดิเขาทำเป็นแบบใบเมเปิลอะ วิวข้างทาง เอาไว้ซื้อตั๋วนะคะ ใครมานอนที่นี่ก็เอาใบสีเหลืองมาด้วยนะ ตรงนี้จะเป็นทางขึ้น cable car นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากเข้าห้องน้ำนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกันตรงทางขึ้นได้เลยค่ะ นี่ตรงนี้ห้องน้ำสะอาดมากด้วยนะตรงนี้ เราขึ้นกันตอนมืดนะ จริงๆเราขึ้นกันเวลา 5:30เนาะ แต่ตอนนี้มันแบบ มันมืด
มืดแล้ว
ไม่เป็นไรเราก็ไม่รีบค่อยๆไป ข้างหน้าเป็นทางขึ้น cable car แล้วนะคะ ถึงแล้ว พอมีแสงอยู่นะคะ ไปค่ะเรารีบเดินค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันมืดเราจะไม่สวย โอ้พระจันทร์เห็นพระจันทร์แล้ว โอ้เดินสับๆนะคะ ว้าว ทางเดินมันก็เป็นอย่างนี้นะ มันไม่ได้แบบเรียบๆนะคะ วิวระหว่างข้างทางนะคะ ขอบฟ้าสวยมาก ทางเดินแบบ โอ้โห เป็นไงทางเดินอะ ยอดเลย ระวังนะพี่ตาเป็นทางลงละ มืดนะคะเราก็ มี เชือกรองเท้าหลุดนะคะแฟนดีที่หนึ่งขอบคุณค่ะเป็นไงมั่งเหนื่อยเหนื่อย <laughs> เอาไปต่อ ไหวไหม เป็นไงกันบ้างคะ
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
ใช่
ไม่เหนื่อยเนาะ
ไม่เหนื่อย
อากาศมันเย็น
ใช่เดินได้เรื่อย
ไม่หนาวด้วยคุณจิราล่ะคะ
ๆได้สบายมาก
ได้ สบายมาก
ปักสั่นเฉย
ปากสั้นเฉยๆ